สมมุติว่าเราจะพูดภาษาฝรั่งเศสนะคะ รู้ไหมคะว่าเราจะเริ่มยังไง เริ่มต้นอย่างไร เคยเป็นไหมคะ สมมติว่าเราจะคุยกับเพื่อน เอ๊ะ เราก็เข้าใจนะ แต่จะเริ่มยังไงนะคะ วิธีง่ายๆก็คือให้เริ่มต้นที่เราทำความรู้จักกับรูปประโยคนะคะ รูปประโยคในภาษาฝรั่งเศสก็คือ la phrase หรือ une phrase เวลาพี่ตีคุยกับแฟนเนี่ย หรือเวลาคุยกับคุณครู คุณครูก็จะบอกว่า il faut faire ค่ะ la belle phrase คืออะไร คือถ้าเราจะพูดภาษาฝรั่งเศส ไม่ว่าจะพูดหรือจะเขียน เราจะต้องแต่งประโยคที่มีความสมบูรณ์นะคะ คืออะไรนะคะ เราเรียกว่า la construction de la phrase ก็คือโครงสร้างของประโยค คือเวลาเราพูดอะถ้าสมมติเราพูดในภาษาไทยอะกินอะไรอะกินอะไรอะนะคะ อย่างประโยคเนี่ยกินอะไรอะมันก็มีแค่คำกริยาก็คือคำว่ากิน แต่เวลาเราพูดภาษาฝรั่งเศสอะสมมติว่า Qu'est-ce que tu manges ประโยคนี้ก็คือถามว่าเธอกินอะไรอะบางทีเราจะบอกว่า mange เนี่ยmange gâteau เราก็เข้าใจนะว่าฉันกินขนมอะ mange du pain กินขนมปัง คือเราพูดแบบเนี้ยก็มันก็ไม่รู้ว่าเข้าใจมั้ง เข้าใจแต่มันไม่มีความสวยงามไม่สมบูรณ์ รูปประโยคไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นสมมติเขาถามว่า Qu'est-ce que tu manges เธอกินอะไรอ่ะ เราก็จะบอกว่าฉันกินฉันกิน ก็จะมีประธานนะคะ je mange mange อะไร ฉันกินอะไร ฉันกินขนมปัง je mange du pain เพราะฉะนั้นเวลาเราจะพูดหรือจะสื่อสารอะไรจะต้องมีโครงสร้างประโยค ถ้าเรารู้จักโครงสร้างของรูปประโยค จะทำให้เรารู้จักแล้วก็เข้าใจในการแต่งประโยคนะคะ โครงสร้างมีอะไร โครงสร้างก็จะมีประธานนะคะ กริยาแล้วก็กรรม พี่ติคิดว่ามันคงเหมือนภาษาไทยอ่ะ ก็คือมีประธาน มีกริยา มีกรรม อย่างเมื่อกี้ก็คือ Qu'est-ce que tu manges เธอกินอะไรอ่ะประธาน เขาถาม สมมติเราพี่ติถามคุณผู้ชมนะคะ ถามคุณ Qu'est-ce que tu manges เวลาคุณจะตอบฉันกินอ่ะประธานก็คือฉันก็คือ je นะคะ je คำกริยาคือ mange mange ก็คือ แปลว่ากิน ฉันกิน ซึ่ง mange คำกริยาในภาษาฝรั่งเศสก็คือ manger ทีนี้เวลาเราจะ หยิบคำกริยามาใช้อะมันก็ต้องมีการผันตามรูปประธานนะคะ ซึ่งฉันเวลาคำกริยา manger เนี่ยผันตามรูปประธาน ผันตามรูปประธาน je ก็คือ je mange นอกจากนี้ก็มีกรรมนะคะ กรรมก็คือ objet นะคะ กรรมก็คือสิ่งที่ฉันกินน่ะนะคะ ก็คือ du pain เพราะฉะนั้นรูปประโยค ที่สมบูรณ์ แล้วก็เวลาเราคุยกับคนฝรั่งเศส เขาก็จะเข้าใจนะคะว่า je mange du pain ฉันกินขนมปัง ค่ะ คราวนี้ พี่ตี๋อยากจะขอเพิ่มเติม สรุปตรงนี้ก่อนนะคะว่าเวลาเราจะแต่งประโยคจะต้องรู้จักโครงสร้างของประโยค ก็คือมีประธาน sujet ตามด้วยคำกริยา verbe แล้วก็ตามด้วย กรรม objet นะคะ ลองฝึกแต่งประโยคง่ายๆนะคะ หาประธานมา ประธานมีอะไรบ้างพี่ตี๋จะแจงให้ดูนะคะ ประธานในภาษาฝรั่งเศสเราก็จะเรียกว่า pronom personnel นะคะ pronom personnel มีอะไรบ้าง ก็จะมี je ที่แปลว่าฉัน tu ที่แปลว่าเธอนะคะ il ที่แปลว่าเขาผู้ชาย เอกพจน์ elle เขาผู้หญิงที่เป็นเอกพจน์ on ก็คือ เราพวกเรานะคะ ต่อมาคือ nous นะคะ nous ที่แปลว่าพวกเรา ค่ะ ตามด้วย vous vous ที่แปลว่าคุณหรือท่าน ต่อมาก็คือ ils s นะคะ ils ที่ตามด้วย s ที่ลงท้ายด้วย s ก็คือพวกเขาทั้งหลายที่เป็นเพศชาย แล้วก็ elles ที่ลงท้ายด้วย s ซึ่งแปลว่าเขาทั้งหลายที่เป็นเพศหญิงนะคะ ถ้าเรารู้จักคำ ประธานเหล่านี้นะคะ เราก็จะสามารถที่จะแต่งรูปประโยคได้ง่ายขึ้น แล้ว เวลาเราจะหยิบจับนะคะ อย่างเมื่อกี้พี่ตี๋ยกตัวอย่างคำกริยาคำว่า manger manger ที่แปลว่ากินนะคะ เราจะเอา manger ที่ลงท้ายด้วย er เนี่ย คือ manger ที่ลงท้ายด้วย er เนี่ย มา ใช้เลยไม่ได้นะคะ ต้องมีการผันตามรูปประธาน เพราะฉะนั้นตัวอย่างก็อย่างเช่น je mange ฉันกินนะคะ tu manges เธอกิน Il เขา il mange elle mange on mange ซึ่ง 3 ประธานนี้จะเวลาผันตามรูปประธานจะผันเหมือนกันนะคะ Il mange elle mange on mange ต่อไป nous นะคะก็เป็น nous mangeons vous mangez และอันต่อมาก็คือ il mange elle mange นะคะ สรุปก็คือว่าเวลาเราแต่งประโยคนะคะ ฝึกแต่งประโยคจะต้องมีประธานตามด้วยคำกริยาซึ่งผันตามรูปประธาน ต่อมาก็คือมีกรรมนะคะ กรรมแต่ละมีกรรมนะคะ ก็คือ object แต่ถ้าเกิดว่าเรายังเริ่มต้นลองฝึกหาประธานแล้วก็ตามด้วยคำกริยานะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องฝึกนะคะ ฝึกแต่ง ในขณะที่เราฝึกแต่งประโยคให้เราฝึกเปล่งเสียงออกมาด้วยนะคะ ฝึกออกเสียง ฝึกพูดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนำไปใช้นะคะ ถ้าแต่งประโยคและเขียนอยู่กับบ้านไม่ได้ฝึกอะไรกับใคร ก็ทักษะเหล่านี้ก็จะช้านะคะ เราจะมีการพัฒนาที่ช้า เพราะฉะนั้นเรียนอะไรไปแล้วให้นำไปใช้ แล้วเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราฝึกมาเนี่ย ที่เราเรียนรู้มาเนี่ย มีประสิทธิภาพ ผิดหรือถูกก็จะรู้ตรงหน้างานนะคะ เวลาเราพูดกับผู้คนเราจะรู้ว่าเอ๊ะเราต้องมีการปรับปรุงพัฒนาอะไรนะคะ เอาละค่ะ ท่านได้สงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่ตี๋นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ Merci et à bientôt à la prochaine.